มาจ้าทุกคนจ้าใครอยากผมดก ใครอยากผมเบาร่วงนะทุกคนใครอยากรากผมแข็งแรง นี่เลยค่ะ มาจัดด่วนก่อนที่โปรโมชั่นนี้จะหมดนะคะ ของแถมพี่อุ๊มีจำนวนจำกัดทุกคนนะคะ เมื่อสั่งซื้อซีรีส์หงอกค่ะอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะแชมพูผมดำนะคะสระเปลี่ยนสีหงอกขาว 1 ขวดนะคะ ก็ได้เซรั่ม1ขวดเนาะหรือไม่ว่าจะเป็นมาร์คปิดผมหงอกนะคะทุกคนจ๋า1กระปุกนะคะ ก็ได้เซรั่มไป 1 ขวด หรือนะคะจะสั่งเป็นผงสมุนไพรค่ะ ปิดผมหงอกนะคะ2กล่องเลือกสีได้เลยจ้ะมี3สีคะสีได้จ้ะ2กล่องพี่ให้เซรั่มนะคะบำรุงรากผมนะคะไป1ขวด และโปรสุดท้ายทุกคนนะคะโปรนี้เด็ดสุดเพราะอะไรรู้ไหมให้เซรั่มบำรุงรากผมไปเลยค่ะ3กล่องแบบนี้เลยค่ะนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นะคะ แบบนี้เลยนะคะอ่ะเมื่อสั่งซื้อค่ะ ผงสมุนไพร1กล่องสีใดก็ได้ค่ะทุกคนนะคะ มาร์คปิดผมหงอก1กระปุกค่ะ และอย่างสุดท้ายนะทุกคน เป็นแชมพูผมดำค่ะ1ขวดนะคะเซต3ชิ้นเขาเรียกว่าซีรีส์ปิดหงอกค่ะยกเซตไปเลยค่ะนะ3ชิ้นพี่ให้ไปเลยค่ะเซรั่ม3กล่องแบบนี้ไปเลยจุกๆนะคะโปรโมชั่นนี้นะคะไม่ได้มีมาบ่อยๆค่ะนะคะ